เธอไลฟ์สดด้วยก็
เวลาเขาจัดให้
เวลาก็จัดให้แล้วก็
อ้าว
<laughs> เขาจะไปรำวันที่29ใช่ไหมเนี่ย หน้าจอ
9 เดือนนี้ใช่ไหม
<laughs> ตุลาเลย
พบกันงานกฐินค่ะ
บรรยากาศรวมๆครับ ยามเย็นครับ สวัสดีครับพบกับช่องสวนหมูเล็กสเตชันนะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่เท่าไหร่วะ
11
วันที่11นะครับกันยา2565นะครับ วันนี้ไม่มีคอนเทนต์อะไรนะครับมีพี่น้องมาเยี่ยมนะครับนี่ อีกแล้วครับท่าน <laughs> ทุกอาทิตย์ ฝาก FC กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทางมุมนี้เดี๋ยวจะขึ้นให้นะครับ
เอ๋
นี่นะครับมีดารามาด้วยนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับ
เอ๋
นี่
เอ๋
ใหญ่แต่ได้ใหญ่แต่อยู่
สวัสดีค่ะ
แต่สวัสดีค่ะครับแนะนำตัวนะ
ยืด สวัสดีค่ะน้องเชอรี่นะเอ๋
ชื่ออะไรชื่ออะไร
นี่นะแก
ไว้ละอีเลยจอ
หากินน้องโปรโมทโอ้ย
พี่เชอรี่
ชื่อโอ้ยนะ
เฮ้ย
เขาบอกว่าชื่อจูอาจ
รีบทำให้ดีๆสิ กล้องจริง
เชอรี่ไปยุ้ยถ่ายด้วย
หาให้แต่ได้คลิปเนาะ อย่างนี้นะ เนี่ย
เชอรี่หนูโสดนะ
เองก็โปรโมทตัวเองว่ะ
อ่ะเปิดเพลงไงเหรอจะเต้นยายเปิดเพลง
เอ้ย
สาวโสดนะจ๊ะ ต้องการหา
บัวไล
ต้องการ
ต้องการหาสเดย์
หาแบบแฟน
เพื่อน
นันทวัน
คลับ
อ๋อ
แฟนคลับสักคนนะ
ใครชอบกดไลค์ได้นะคะ
ก็กินหน่อยเถอะเนี่ย
ตั้งชื่อคลิปไว้ไงเนี่ย คลิปปาร์ตี้นะครับที่สวน
ถ้าทางก็เธอที่ซีกี่มืออ่ะ
เทเซ็กซี่ว่ะ
เราไปเจอกี่ซีกี่มือ ต่อสู้เนี่ย วันยินลอยฟ้าใช่ไหม เอาเต้นแบบ
เต้นหน่อย
เต้นแบบเอาเต้น
เชอรี่เขาอายนะครับดารายังไม่กล้าออกกล้อง <laughs> ดาราไม่กล้าออกกล้องนะฮะ
ลงแล้วเรือมันมา จะขึ้นการก่อน
ทำไมมันเหนียวเหนียวอ่ะ
เต้นเอาเต้นแบบ
จำไอ้ที่เธอไลฟ์สดด้วยก็
เวลาเขาจัดให้
เวลาก็จัดให้แล้วก็
ในอย่างนี้แหละ
อ้าว
นี่เพลงที่มัน
เขาจะไปรำวันที่29ใช่ไหมเนี่ย
29 พบกันนะคะ
หน้าจอ
29 เดือนนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวนะ
<laughs> ตุลาเลย
ตุลางานกฐินพบกันงานกฐินค่ะ
นี่โอ้ย
บรรยากาศรวมๆครับ
เพื่อเราอะ
ยามเย็นครับ
แต่มูมีกระแตงกลุ่มหมดอ่ะ
ค่ะ นี่เชอรี่มันจะได้เขียนให้แล้วก็
เออ
เร็วก็ยายกล้องอ่ะ
วันก่อนไม่ได้บอก
สวัสดีค่ะว่ะสวัสดีค่ะ
ก็เลยไม่ได้ถือโทรศัพท์มานะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเชอรี่
แนะนำตัว
นั่นตัว
อยากได้อะไรก็บอก
บอกได้
อยากได้
ได้ไหม
อยากได้คนนั้นอ่ะ
นี่น้องวัน
เออ
ตรอง
เชอรี่อยากได้กะลาเลยนะฮะเนี่ยนะครับ
ได้แก้วน้ำเหรอ
แต่รุ่นไปบอกคนนั้นแน่หน่อย
บอกยูฮันเตียนอีกไม่ได้
นี่ก็จะ
เอาไม่เอา
มาเด้อพี่น้องมาเด้อยามเย็นยามเย็น
ทำไมมันเหนียวเหนียว
ที่สวนนะครับสวนเล็กปักหมุดมาได้นะครับ ไม่มีอะไรนะครับวันนี้ไม่ได้
จะแอบเนาะ
ถ่ายวัวนะครับ พี่น้องมานะฮะมาปาร์ตี้นะครับ
สวัสดีสวัสดี
กระท่อมก็ยังไม่เสร็จนะครับ ฝาก FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด Subscribe ด้วยนะครับ
เป็นอันตะอังเป ซินนามอน
นี่มูคาเชื่อมเลยเหรอเกราะน้ำ
นี่นะจ๊ะเชอรี่ ดาราประจำสวนนะครับ
ดาราประจำ
<laughs> มาแล้ว
เชอรี่มันเสนอ
มันเสนอเขาเนี่ยเขายังไม่กล้านะครับอายกล้องอยู่นะครับ
ยังไม่เห็นมันเลย
เขาอยู่ในนั้นหรือเปล่า
แต่ยังไม่คุ้นชินกับกล้อง YouTube <laughs> กำลังอายนะครับ
เวลาเขาจัดให้ วันนั้นมันไอ้นั่นเงยคอออกมาเลยเนาะ
เธอเห็นมันเข้ามา
ถ้าสนใจติดตาม กดไลค์เยอะๆนะคะ
กดติดตามเดี๋ยวขึ้นเพจให้เอ้ยชื่ออะไรนะชื่อเขาเชอรี่อะ
ชื่ออะไร
เพจอะไร
เพจอะไร
เอ้ยเฟซชื่อเฟซ
วิภาพรสีฟ้า
เดี๋ยวขึ้นให้ทางมุมขวานะครับ
แชทคุยกันได้นะ
แชทคุยกันได้นะครับนี่แม่ยายกำลังกินเนอะถ้าใครหานะ <laughs> เดี๋ยวเราจะขึ้น
ใจแม่ยายก็ได้นะคะ
เชอรี่
<laughs> รัวเชอรี่
แม่ยายก็โสดค่ะ
คุณแม่ยายก็โสดเนอะ ท่านผู้ชม
เดี๋ยวอายุ
จับตรงมือกดติดตามกด หมดแท้นะ
แช่นะคะไม่ต้องกดไลค์กดแช่
แช่
กดแช่
ค่ะ
ไลค์กับแชร์มันก็เหมือนกัน
ไว้
แช่นะเข้าใจคำว่าแช่ไหม
เราจะขึ้นให้ทางมุมขวานะครับ สำหรับกดติดตามเจ๊อุ้ยและเชอรี่นะ <laughs> วันนี้นะ
โอ้ยเลย
เดี๋ยวไปตัดต่อให้นะครับ
โอ้ยเอ็ง
โยตาประมุยนาที
นี่ประตูนี้เหรอ
พอแล้ว
อันนี้ก็จะ
กินจนไม่หมดแล้ว
งอตั้งเรียง จะม้วนจะบุญสุด
นี่นะครับได้ปลาด้วยนะฮะ แต่ปลาไม่ได้ตกปลาซื้อ <laughs> มีสระแต่ไม่ได้ตกนะฮะ
พี่อันพาไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ไหม
ไหน
สงสัยเราคงจะอิ่ม
สลัดเอาสะเดาลวก
ฮะ
เออพี่อันซูชิ
ปลาเผาสะเดาลวก
เตี๋ยวไก่ ซื้อไก่มาสัก3 กิโลมาตุนกินในตีน
กี่โลย ก๋วยเตี๋ยวในที่บ้านอุ่น
เอาโม่ใหญ่เลยที่เอาไป
นี่แผนก ปิ้งย่างนะครับ
เออโม่ใหญ่ค่ะ
ไหนปิ้งย่าง
นี่นะครับจะขึ้นFacebook ให้ติดตามน้องเชอรี่นะครับ ทางมุมขวาของช่องนะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนี่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
จบกับคลิปนี้นะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ